Good morning, everyone. Uh, may I introduce myself? My name is Thiramat Thanet Narat. I'm teaching at Wat Jom Thong School, and now I teach uh, Pathom five to Mathayom three. And my partner is?
Uh, good, good morning, everyone. My name is Solada Charoen Rungruengchai. I'm teaching at Ban Pai Chumpon School, and I teach in Pathom four to Mathayom three. And for today, the topic we will present is about country and nationality.
And this lesson plan is for Mathayom one. Uh, the first in material that I want to show you and everyone to, to know is about flashcard. ซึ่งในบทเรียนนี้นะคะเราจะใช้ในเรื่องของบัตรภาพนะคะแล้วก็บัตรคำศัพท์ ซึ่งเราจะใช้ในหลายขั้นตอนในการที่จะนำเสนอด้วยจากสื่อแค่แค่สองชิ้นนี้นะคะ โดยจะได้ใช้ในขั้นตอนใดบ้างเดี๋ยวลองฟัง teacher โสรดาในการที่จะบอกว่า flashcard กับ flashcard เนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ในขั้นตอนใดนะคะ
โอเคค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็น read in เราจะเริ่มตั้งแต่ read in เลยก็จะเป็น group work นะคะ ก็จะเป็นการใช้ในกิจกรรมเกมของ Out Patch Game นะคะ ก็จะเป็นมีรายละเอียดดังนี้นะคะ
ค่ะในส่วนของ Out Patch Game นะคะหลายๆท่านที่ไปอบรม Boot Camp ก็จะได้ได้ลองใช้กิจกรรมนี้ Out Patch Game ก็คือจะเป็นการที่คุณครูค่ะจะ read คำศัพท์ไว้ในใจแปดคำซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับในส่วนของที่เราจะใช้ในบทเรียนก็ได้นะคะจากนั้นเนี่ยเราจะให้เวลานักเรียนประมาณสองนาทีค่ะในการเขียนคำศัพท์ว่าเขาเนี่ยรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ country กับ nationality แค่ไหนจากนั้นพอครบเวลาสองนาทีเนี่ยเราก็จะให้เราก็จะเฉลยค่ะโดยนักเรียนคนใดที่เดาใจตรงกับครูก็จะได้คะแนนพิเศษตรงนั้นไปซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะใช้บัตรการ์ดนี่แหละค่ะที่เราได้เตรียมไว้นะคะโชว์ให้เด็กดูว่ามันมีอะไรบ้างคำที่ครูเตรียมมาวันนี้ซึ่งเด็กอาจจะอ่านออกหรือไม่ออกก็ได้แต่นั่นเป็นการเตรียมพื้นฐานนักเรียนค่ะว่าเขาจะเรียนรู้เรื่องอะไรแล้วก็เป็นการสำรวจความรู้เบื้องต้นด้วยว่านักเรียนสามารถเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องหรือไม่ในเกี่ยวกับเรื่องของ country กับ nationality ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อนางสาวเฟื่องฟ้าพรหมนิพนธ์ค่ะ สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบึงพระเหรียญจันทร์อนุสรณ์ค่ะ ก็รับผิดชอบสอนภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐยาการกระสังนะคะ เอ่อ สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบึงพระเหรียญจันทร์อนุสรณ์สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะขออนุญาตนำเสนอสื่อที่เราใช้จริงในวิธีการที่เราสอนนะคะ โดยปกติแล้วเราก็จะไม่ได้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะมีทั้ง flashcard มีเกม มีเพลง มีทั้งสื่อทำมือ มีทั้งสื่อออนไลน์ หลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้ขอหยิบยกมาก็จะเป็น flashcard ค่ะ ซึ่งก็คิดว่าเอ่อเป็นขั้น basic พื้นฐานเป็น simple ที่ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็น่าจะใช้อยู่ flashcard นั่นก็มีหลายประเภทหลายอย่างนะก็จะมี picture อยู่ด้านหน้า แล้วก็มี word อยู่ด้านหลัง หรือจะเป็นแบบว่ามีทั้ง picture และ word อยู่ด้านเดียวกันก็ได้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้เด็กได้กระตุ้นความจำได้เห็นภาพแล้วก็จำคำศัพท์ค่ะ
ค่ะ Good morning, everyone. Uh, I am teacher Rachadaporn Kama. You can call me Teacher Tuk. Uh, from Saphan Thi Sam School. I teach in grade five and six.
นงรักจันทาราค่ะ I teach in ประถม one, two and three and four now.
Today we will uh, present about uh, that the material, the topic is community helpers sorting game นะคะ for ประถม six grade six นะคะก็จุดประสงค์สื่อที่ใช้นะคะก็เหมือนกับเพื่อนๆ น้องๆ ท่านอื่นๆนะคะ ก็คือเรื่อง flashcard นะคะ Community helpers sorting game that means เอ่ออาชีพนะคะ อาชีพในในชุมชนนะคะ แต่ก็จะมีในเรื่องของสื่ออื่นๆด้วยนะคะ ที่จะมาเสริมก็จะเป็น tools ของแต่ละอาชีพนะคะ เป็น tools ของแต่ละอาชีพไม่จริงๆแล้วโดยทั่วไปที่เราใช้สอนกันเราก็จะใช้ในเรื่องของ what do you do I am a teacher เท่านั้นนะคะ แต่ในวันนี้ก็จะมีในเรื่องของ tools แต่ละอาชีพมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
My name is Patariya Tilasi. I'm from Wat Palai School. I teach since ประถม one to ประถม six.
Good morning, I'm Nesai Thong Sethi. Come from Wat Pak Ping Tawan Tok School. I teach ประถม five, มัธยม one, two, and มัธยม three.
ค่ะ ขออนุญาต in Thai นะคะ ก็ เรื่องในวันนี้นะคะ ก็จะสอนเรื่อง Sea Animals นะคะ เป็นอยู่ในเกรดหกนะคะ ก่อนก่อนอื่นก็จะ introduce เด็กนะคะ lead in เด็กๆ โดยการที่ให้เด็ก dance นะคะ ฝึกทบทวนเด็กๆไปด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ให้พยายามจะให้เด็กๆได้relax ผ่อนคลายด้วยการเต้นนะคะ เพราะครูก็ชอบ <laughs> นะคะ ก็เพลงที่เด็กๆรู้จักอย่างพยายามจะเชื่อมเข้ากับเรื่องก็อาจอย่างบทนี้ก็เริ่มต้นด้วย Baby Shark ค่ะ หรือว่า Chicken Dance นะคะ เพื่อให้เด็กๆอย่าง Baby Shark ก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์ด้วยทั้ง Shark ทั้ง Family นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นเกม Guess the name นะคะ แต่ว่าทีนี้เหมือนสื่อที่ให้น้องน้องๆหลายคนนำเสนอไปแล้วนะคะ ก็คือสื่อเนี้ยเฉลยให้แล้วกันเนาะว่ามันมันมาจากไหนมาจากการอบรมเด็กพิเศษนะคะทำสื่อเด็กพิเศษ ก็เอามาประยุกต์ใช้กับเด็กปกตินี่แหละค่ะ เด็กๆชอบนะคะ เปิดป้ายค้นหา แต่ทีนี้ให้เพิ่มให้เพิ่มคำศัพท์ด้านข้างนะคะเอ่อครูพลอยคะขอเล่นเกมสักนิดหนึ่งอ่าอันนี้นะคะก็จะให้เด็กๆ choose choose the number นะคะ ให้เด็กพูดเป็น number ออกมา เด็กๆทุกคนจะมีส่วนร่วม แล้วก็แข่งกัน guess นะคะ อย่างเช่นอ่า what number do you like?
Seven.
Seven. What do you see?
Starfish.
Starfish. ก็จะมีเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยให้เด็กๆนะ
Uh, I'm Taspon Mangmi. I'm from Ralat Songkhla School. I'm teaching uh, ประถม five to มัธยมศึกษา three.
Good morning, everybody. My name is Anong Yaopasit. I'm from Wat Chulamani School. I'm an English teacher of Prathom four, five, and six. Just only this year. This is my first year to teach a primary student. Okay, let's start. Okay, class. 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 Class.
Class, okay, make a promise for me in this class. Say, follow me, repeat after me. We will,
We will.
um, we will, we will, we will focus in class. We will focus in class.
We will focus in class.
And do like this.